สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เลขเด็ดพุ่มพวง เลขแม่ผึ้งพุ่มพวง เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน นายจักริดเหลืองวิไล คณะกรรมการวัดทับกระดาน ตำบลบ่อสุพรรณ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี กล่าวว่าหลังจากที่คณะกรรมการของวัดนั้นได้จัดงานระลึกถึงราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปี อย่างยิ่งใหญ่และมโหฬาร ช่วงระหว่างวันที่ สิบถึงสิบแปด มิถุนายน หกห้า รวม เก้า วัน เก้า คืน ซึ่งมีบรรดาศิลปินนักร้องลูกทุ่ง ทั้งในสังกัดค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ และค่ายเพลงดังต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทย และเหล่าบรรดาในวงการบันเทิง มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง บรรดาแฟนเพลงและนักหาเลข ก็ต่างจุดธูปเทียนกราบไหว้บูชาเสี่ยงเซียมซี และขอพร ขอโชคลาภกันอย่างต่อเนื่อง โดยนักเสี่ยงโชคนั้นยังคงตระเวนนำเอาดอกกุหลาบสีแดง และจุดธูปเทียนมากราบไหว้เสี่ยงโชคและเซียมซี เพื่อขอเลขกันอย่างต่อเนื่อง และพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ต่างขายดีกันทั่วหน้าทุกแผง โดยเฉพาะตัวเลขที่เกี่ยวข้องในชีวิตจริงของพุ่มพวง เช่น ศูนย์สี่ หนึ่งสาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง รวมไปถึงเลข หกแปดห้า และจากการที่ไกรสอนแสงอนันต์ สามีสุดที่รักได้มีการตั้งจิตอธิษฐานและเสี่ยงเซียมซีได้เลข หกแปดห้า ส่วนเลข สี่หก ที่ทางเพชรพุ่มพวงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเพียงคนเดียวของอดีตราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั้น ได้ล้วงไหที่วัดภาษี เอกมัยซอย ยี่สิบสาม ก็ได้ถูกนักตามหาเลขกว้านซื้อลอตเตอรี่กันไปจนเกลี้ยงแผง สำหรับคอหวยก็อย่าลืมอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ